ก็กระดูก
หลังไหน
แล้วก็ปวดหลัง ตอนนี้เขามาบอกว่า หายปวดหลังแล้ว
เหลือแต่ขาอีกเหรอ
ค่ะเหลือแต่ขาอยู่นิดหน่อย นะคะ
โอ้ยดีใจมากฟังเสียงพี่จงแล้วรู้สึกแบบว่าพี่มีความสุขแล้วมั่นใจมากเลยถูกไหม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะเราถึงมีความมั่นใจ
ให้ทำ RF3 เต็มตัวแล้ว
ค่ะตอนนี้ก็เต็มตัวแล้วค่ะ
โอ้ยเยี่ยมเลย โอ้นะนะให้ได้100
ค่ะ
ล้านเลยนะคะ100 ล้านทุกท่านเลย
ค่ะสาธุขอบคุณค่ะ
จ้ะ ฟังเสียงพี่แล้วรู้สึกดีมากมากนะคะเนี่ยค่ะถ้าใครได้ไปพบ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามีพลังเต็มร้อยค่ะ
โอ้เนี่ยเห็นไหมกำลังใจที่ดีเพราะว่า
ใช่เพราะอย่างน้อยพี่สาวค่ะพี่สาวเราน้องสาวเราได้ผลตรงนี้
คนใช้เห็นผล
เราก็มีกำลังใจมีพลัง นะคะ
โอ้ ค่ะ
ก็เนี่ยก็เลยบอกคุณจะเลือกท่านนี้เต็มร้อยค่ะเต็มร้อยค่ะ
สุดยอด เต็มร้อยเต็มล้านเลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> นะเดี๋ยวมาถึงกรุงเทพเดี๋ยวมีโอกาสได้เจอกันวางผังการทำงานกันเลยเนาะจ้ะได้ได้ได้ยินดีมากๆนะคะพี่เดินทางปลอดภัยเนาะเห็นบอกว่าจะเข้าพิษณุโลกด้วยเหรอคะ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะเข้าพิษณุโลกไหม
ก็เนี่ยคือตอนนี้พิษณุโลกเราเข้า ก็คงไม่มีเวลาแล้วเพราะพี่ต้องรีบเข้าไปกรุงเทพก่อนนะคะแล้วก็บอกพิษณุโลกเดี๋ยวคงจะมา
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าเขาจะขึ้นไปกรุงเทพวันที่8นะคะก็เลยคิดว่าเจอกันที่กรุงเทพก่อนเลย
อ๋อ โอเคได้ได้เป็นการประหยัดเวลาเนาะได้พี่ได้พักผ่อน
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอ้ดีใจด้วยนะคะที่
จ้ะ ค่ะ
ไปทำงานแล้ว ผลิตผลผลิตของผลิตภัณฑ์นี่สุดยอดเนาะจ้ะ
ค่ะสุดยอดเลยค่ะ
เออ โอเค
เห็นผลแล้วเราดีใจมากค่ะ
แล้วแมวด้วยใช่ไหมแมว
เดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเองเล่าเดี๋ยวผมเล่าไปแล้ว อึ้งอะไรไหน
อ๋อแมวที่สวนพี่แมวที่สวนพี่นะ
จ้า
โอ้ยทีแรก เรากลับไปเนี่ยคือก่อนหน้าเนี้ยมันตายไปแล้ว2 ตัวพี่สาวก็ตกใจแล้วพอมาตัวนี้นะนอนแฟบอยู่ที่หน้าห้องน้ำแล้วมีมดตอมแล้วเราก็ตั้งใจเรามองว่าอุ้ยสงสัยไม่รอดแล้วปรากฏว่า พอเราเคลียร์ดูนะมันเหมือนมันจะไปแล้วอะ
โอ
สอง้ สองคนกับครูอันไปเคลียร์อุ้ยมดเกาะเต็มเลย ปรากฏว่าคุณบุญยฤทธิ์ เอาของเราไปฉีดใส่ ตอนนี้เดินปลอเลยหูตั้ง้โอ้แววตาเขามีความสุขมากเลยตอนนี้โอ้ไปดูดกินนมของนมแม่นะคะก็เลย้มองดูก็เลยตั้งชื่อให้ว่า
โอ โอ
รอด
บุญรอดค่ะก็เลยฝากพี่สาวไว้ว่าเดี๋ยวกลับมาเนี่ยเราต้องมาดูว่าบุญรอดเป็นยังไงบ้างเพราะตอนนี้นะเขาเดินเองวิ่งเองกระโดดขึ้น
โอ้พี่ ว้าย
เก้าอี้เองได้เลยจากการที่ว่าไม่รอดแล้วมดเกาะเต็มแล้วอย่างเงี้ย
โอ้ เห็นไหม
โหดีใจกันยกใหญ่เลยค่ะ
โอ้เนี่ยมันพี่ได้บุญนะไปช่วยชีวิตแมวเนาะ
ค่ะใช่ใช่ก็เลยดีใจตอนกลางคืนเข้ามาร้องเมี้ยวเมี้ยวเกาะหาคุณบุญยฤทธิ์เนี่ยเพราะคุณบุญยฤทธิ์เป็นคนเอา
โอ้ ว้า
RF3 เราไปฉีดให้ไงโอ้เดี๋ยวนี้
อุ้ยเขารู้นะเขารู้เนาะ
ใช่ใช่เขารู้ไงเราก็บอกว่าก็เลยตั้งชื่อให้เขาใหม่ว่าบุญรอด
อ๋อบุญยฤทธิ์
ก็เดี๋ยวเรากลับไป
บุญยฤทธิ์ไปช่วยบุญรอดโอเค
ใช่ใช่ใช่ก็เลยตั้งชื่อว่าน้องบุญรอดบอกพี่สาวไว้แล้ว
พี่อันก็ตั้งชื่อให้บุญรอด
โอ้โอ้ครูอันนี่สุดยอดเลย
ครูอันตั้งชื่อไว้ให้ ค่ะ
<laughs> เนาะ
ครูอันเนี่ยเป็นคนตั้งชื่อให้เลยว่าชื่อบุญรอดซึ่งมันก็ค้ล้องจองกับบุญยฤทธิ์ว่าเขาก็มาคอแข้งคอขากับคุณบุญยฤทธิ์อ่ะ
โอ โอ้ <laughs> เออ
ว่าคุณบุญยฤทธิ์ให้ชีวิตใหม่กับเขา
โอ
เนี่ยเขาเลยโอ้โหเราดีใจกันยกใหญ่เลย
้ เนาะดีแล้วดีแล้วพี่เป็นบุญของแมวแล้วเป็นบุญที่เราไปช่วยเขา
ค่ะ ใช่ใช่
เนี่ยเป็น
ถูกต้อง
เหมือนน้อง น้อง
รอบ
น้องจอย
หน้ามาเหนือให้ดูอาทิตย์
รอบหน้าจะมาอยู่เป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนเลย
เป็นเดือน
โอเคนะ
เพราะตอนนี้ค่ะเพราะว่าทีมงานเรามากระจายเนี่ยเขาเคยรู้มาก่อนและเขาบอกว่าเขาเคยทำเขาเคยใช้ RF3 ของเรานะคะแล้วพอเรามาตรงนี้เหมือนเราไปกระตุ้นให้เขาได้
โอ้
กระจายตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
โอ้เยี่ยมเลย
ไม่มา
ค่ะ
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 เพราะว่า
เพราะว่าทางเหนือเนี่ยเขาบอกว่าเชียงใหม่ลำพูนเขาบอกว่าโอ้ยเขารู้จักตั้งนานแล้วและอีกคนนึงนะคะอาจารย์กุ๊กไก่นะคะเขาบอกว่าเขาเคยใช้มาก่อนแล้วก็ไม่มีใครมากระจายต่อเลยพอเขาได้มาเจอเราเนี่ยเขาก็เลยเอาของเราไปอีกหนึ่งชุดเลย
ค่ะ โอ้ โอ้เยี่ยมเลย
อืมสุดยอดสุด
อ
ค่ะ
ยอด
ืมจ้าจ้าโอ้ดีใจมากเลยนะพี่ดีแล้วที่เราไปได้ไป
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวต่อไปจะให้พี่จงเป็นผู้นำ
จุด
IF3 นะพี่โบ
อะไรนะคะ
เสียงดังฟังชัด
โอ้ใช่ใช่
ให้พี่จงเป็น
พี่ก็มีความสุขไงมีความสุขที่ไปแล้วไม่มีแต่เกิดผล
ผู้นำ IF3
คือเราตื่นเต้น
ดี